สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องกินกันหิวนะฮะวันนี้เป็นเมนูที่แบบผมอยากจะนำเสนอเพราะว่ามันเป็นการสนับสนุน สินค้าโอท็อปของ ไทยนะฮะของบ้านเราแล้วก็อีกอย่างนึงมันมีรสชาติที่อร่อยผมซื้อกินมาหลายครั้งแล้วนะฮะ ก็เป็นนี่ฮะผัดหมี่โคราชแบบสำเร็จนะครับมีเครื่องปรุงมีน้ำมันอะไรให้พร้อมสามารถทำกินเองได้เลยถ้าแล้วก็เราอยากจะใส่เนื้อสัตว์อะไรต่างๆก็ ใส่ไปนะครับ ผมซื้อมาในราคาแพ็คละ120 บาทจริงๆแล้วเราไปซื้อที่ โคราชเลยร้านของฝากในโคราชเลยเนี่ยคือแพ็คละ100นะฮะแต่ว่า เป็นชาวบ้าน เขา หาบมาขายนะครับเหมือนรับมาขายที่จังหวัดเราเขาขอเป็นห่อละ120 บาท ก็มีแต่คนแก่ครับเราก็เลยโอเคสนับสนุนกันไปดีกว่า ก็ถือว่าให้คนแก่เขาได้รายได้ด้วยนะฮะแล้วก็สนับสนุน สินค้าโอท็อปบ้านเราที่สมัยก่อนรุ่งเรืองมากนะครับก็อันเนี้ย วันนี้ก็เลยจะมา แนะนำวิธีการทำ ง่ายๆนะครับซองละถ้าไปซื้อที่โคราชอย่างที่บอกครับแพ็คละ100มี3ห่อแต่ถ้าเกิด มีผู้เฒ่าผู้แก่เขาหาบมาขายเหมือนแบบว่าเป็นหาบมาขายอะตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะขายห่อละประมาณ120 บาท ก็ให้กำไรเข้าไปนะครับโอเคอันนี้ก็เตรียมก็มีเดี๋ยวจะ ก็มีนี่ถั่วงอก แล้วก็มีผักคะน้านะครับ อันนี้ซื้อมากองๆแล้วก็จะมีหอยที่ผมจะใส่ มีหอย แมลงภู่นะครับแล้วก็อาจจะใส่หมูสับแล้วก็ไข่ดาวด้วยเดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเราจะดาวไข่ไว้ก่อนนะครับผมมีเทคนิคแนะนำนะฮะในการดาวไข่ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ เนี่ยแล้วก็เคลือบน้ำมันให้ร้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่เป็นน้ำมันเย็นก็จะเอาน้ำมันร้อนออกก่อนนะครับ ให้เหลือแค่นี้เสร็จปั๊บ ใส่น้ำมันเย็นลงไปครับ แล้วก็ดาวได้เลย ไม่มีติดกระทะแน่นอน เป็นเทคนิคนะฮะ โอเค โอ้เห็นไหม ไม่ติดกระทะครับ ร่อน อันนี้ผมได้สูตรมาจากข้าง ใน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคได้ละ เอาไข่แดงแบบเป็นลาวา นี่ฮะไม่ติดกระทะแน่นอน ต่อไปผมจะทำคะน้าผัดน้ำมันไว้นะครับ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ตักผักไว้ สีสวย นี่ผัดถั่วงอกต่อเลยนะครับเอาไว้แก้ม แค่ผัดใส่กับซอสฝาเขียวนะครับก็โอเคแล้วแค่นี้นะฮะใส่แค่นี้จริงๆ เดี๋ยวเอาไว้แก้ม เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะผัด หมี่แล้วนะครับ ในหมี่นะฮะนี่จะมีซองน้ำมันผมแนะนำให้ถ้าเราจะใส่ไข่นะครับเกิดเราจะใส่เจียวไข่อีก ก็ใช้น้ำมันของเครื่องปรุงเนี่ย คือน้ำมันเขาเยอะครับเราใช้ได้ ใช้น้ำมันนี้แทนเลยเดี๋ยวน้ำมันถ้าเราใส่น้ำมันไปแล้วน้ำมันมันจะเยอะเกินไป เลยครับ เสร็จแล้วเราเติมน้ำนะฮะอย่าไปเติมน้ำเยอะนะครับปกติใน ที่เขาบอกไว้อะให้เติมประมาณ1แก้วแต่ว่า วันนั้นผมใส่แล้วมันเยอะเกินแล้วเส้นมันเละ วันนี้เราจะใส่แค่นี้พอแล้วก็กะเอา แล้วก็ใส่เส้นเลยครับ1ห่ออิ่มพอดีฮะอิ่มกำลังดีเลย ได้ละนี่กำลังดีเลย <coughs> เส้นไม่เละเกินไปแล้วก็คราวนี้เราใส่ไอ้นี่เลยครับน้ำมันที่เขาให้มา พริก คือแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับพอดีเป๊ะ แต่ถ้าเราชอบอะไรเราก็เพิ่มเอา ผัดให้น้ำมันมันเคลือบเส้นนะครับ พยายามผัดให้เร็วอย่าผัดนานถ้าผัดนานแล้วเส้นมันจะเละมันจะไม่ค่อยเหนียวนุ่มเท่าไหร่ ได้ละ โรยผักทีหลัง อย่างเยอะ เยอะมาก นี่1ห่อนะฮะอิ่มอ่ะ อันนี้เราก็มาจัดจานเลยครับ หมูสับ กับ หอย ไข่ดาวครับ ก็จะมีผักกาดหั่นฝอยนะครับ ถั่วงอกดิบนิดหน่อย แล้วก็จะมี อันนี้หมูทอดเกลือนะครับหมูทอดเกลือ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่เชฟครับโอเค โอเคครับก็จัดโต๊ะพักนึงก็เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้ ผมเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกินหน้าบ้านนะฮะเพราะว่า ทุกที่ไปถ่ายอยู่ในบ้านแล้วครับเนี่ยลมมันก้องนะฮะเสียงมันก้องมันเสียงมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมาถ่ายที่หน้าบ้านดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศด้วย วันนี้ก็มีนี่ฮะถั่วงอกผัดใส่ ซอสฝาเขียวแล้วก็มี คะน้ารวนน้ำมันนะฮะแล้วก็นี่อันนี้ก็มีต้มขมมาให้ด้วย <laughs> ไอ้ซดในข้องคอแล้วก็มีไข่ดาวนะฮะ มีหมูสับมี ไอ้หอยแมลงภู่ มีผักซอยแล้วก็อันนี้เป็น หมู ทอดเกลือนะครับ มันเริ่มเหนียวแล้วนานทิ้งไว้นานเดี๋ยวแป๊บนึง คลุกเลย วันนี้สนับสนุน เหมือนรีวิวให้เขาอะครับผมเห็นเขา มันอร่อยด้วยแล้วก็ผมเห็นส่วนใหญ่อะ ที่เขาเอามาขายแถวๆเนี้ยเขาจะเป็นคนแก่ที่แบบ เหมือนคนแก่ที่เขาอยู่เฉยๆตามหมู่บ้านนะครับแล้วก็เขามาหารายได้ หนึ่งเราก็ได้กินของด้วยสองก็ ช่วยเขาด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นของบ้านเราด้วย ลมแรงมากวันนี้เหมือนฝนจะตกมาครับเริ่มเลย รสชาติพอดีมาก เดี๋ยว หนึ่งซองเนี่ยได้เยอะมากเห็นไหม จานใหญ่นะครับเป็นถ้วยใหญ่ไม่ใช่จานใหญ่ เส้นเหนียวดีมาก ต้มเนื้อขม หอยแมลงภู่ครับ ดูไข่เยิ้มๆ หมูทอดเกลือ ครั้งแรกนะครับที่มาถ่าย outdoor ตื่นเต้นดิ <laughs> อยู่นี่ หินหนาม ปักหนามไม่ใช่หนาม ซองนึงอิ่มพอดีฮะอิ่มแบบแน่นๆเลยล่ะถ้าเป็นแบบคนกินไม่จุนะ ผมว่าสองคนอิ่ม อันนี้ขมนิดๆกำลังดี เขาเรียกอะไร ขมอำลำ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ อร่อยอร่อยครับเป็น ผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปที่แบบ มีขายเป็นน่าจะเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ผมเคยไปเที่ยวแล้วผมไปซื้อเป็นแพ็คมานะฮะถ้าไปซื้อที่นู่นอ่ะมันแพ็คละ100แต่คราวนี้มันมีเหมือนเป็นสินค้ากระจายสินค้าโอท็อปนะฮะก็จะเป็นคนผู้สูงอายุหน่อยอ่ะดูเป็นคนแก่นะครับ เขาก็ หิ้วมาขายเขาก็ได้แพ็คแล้วเขาอาจจะได้เยอะกว่านั้นนั่นแหละแต่เขามาบวกเพิ่มจากที่เราซื้อที่นู่นอีก20 บาทเป็นแพ็คละ120 บาทก็ โอเคก็ถือว่าช่วยๆกันไปเป็นสินค้าของประเทศเราด้วยนะฮะ คือเป็นสินค้าชุมชนด้วยแหละก็เป็นการสร้างงานสร้างอะไรด้วย ก็เจอก็อย่าลืมช่วยอุดหนุนพวก ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาหาบขายนะครับโอเคฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับฝากช่อง กินกันหิวนะฮะช่องกินน้องใหม่นะครับที่แบบ เป็นช่องกินที่พูดอีสานไม่ได้เป็นช่องกินที่พูดไม่เก่งกินไม่เก่งไม่ใช่พูดไม่เก่ง พูดไม่เก่งด้วยกินไม่เก่งด้วยนะครับเป็นก็ฝากไว้ด้วยเผื่อเดี๋ยวมีเมนูอะไรอร่อยอร่อย เดี๋ยวก็จะมาทำลงอีกแล้วก็เผื่อไปกินตามร้านอาหารอาจจะไปรีวิวตาม ร้านนะฮะ ก็เผื่อไปกินร้านอาหารนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอาหารที่น่าสนใจให้ชมนอกสถานที่บ้างนะครับถ้ามีโอกาสโอเคขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับช่องกินกันหิว วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ